ทารกมีการขับถ่ายลักษณะแบบนี้ที่เรียกว่าผิดปกติควรที่จะพบแพทย์ในช่วงหกเดือนแรกเกิดนะคะแนะนำว่าให้ทารกหรือว่าให้เด็กเนี่ยดื่มนมอย่างเดียวเท่านั้นอย่าเพิ่งป้อนอาหารเสริมใดๆแล้วก็ดีที่สุดแนะนำว่าเป็นนมแม่นั่นเองค่ะแต่ถ้าหากนมแม่ได้ไม่ดีไม่เต็มที่นมแม่ไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของลูกก็แนะนำนมผสมได้นะคะนมผสมก็ไม่ใช่ว่าตัวร้ายเสมอไปแต่ก็ยังเป็นตัวรองของนมแม่อยู่นั่นเองค่ะคราวนี้เมื่อลูกกินนมเข้าไปเนี่ยเราต้องสังเกตลักษณะอุจจาระของลูกด้วยว่าลักษณะอุจจาระแบบไหนที่ไม่ปกติที่ควรจะพบแพทย์โดยเฉพาะเด็กที่กินนมผสมนะคะสำหรับลักษณะสีของอุจจาระที่ผิดปกติที่ควรจะพบแพทย์คืออันดับแรกเลยก็คือทารกถ่ายอุจจาระเป็นสีแดงไม่ว่าจะแดงมีเลือดปนหรือแดงอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ควรจะมีอย่างยิ่งส่วนใหญ่ถ้าแดงก็คือมีเลือดปนแสดงว่ามีการทำงานที่ผิดปกติของลำไส้ของลูกหรือว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นควรที่จะรีบพาลูกพบคุณหมอทันทีค่ะสีลักษณะที่สองก็คือสีเทาหรือว่าเป็นสีขาวนะคะไม่ควรอย่างยิ่งที่ทารกขับถ่ายออกมานะเป็นสีเทาหรือสีขาวซีดเป็นเหมือนสีช็อกเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบน้ำดีก็ได้นะคะเพราะว่าลักษณะอุจจาระของลูกเนี่ยโดยเฉพาะเด็กที่กินนมแม่นะคะจะต้องอุจจาระเป็นสีเหลืองเหลืองเข้มเหลืองอ่อนก็แล้วแต่ไม่มีสีขาวไม่มีสีเทาแล้วก็ไม่มีเลือดปนไม่มีสีแดงนั่นเองค่ะแต่ลักษณะสีอุจจาระนะคะที่เป็นสีดำอ่าสีค้ำๆสีเข้มๆสีเขียวเข้มนะโดยเฉพาะเด็กที่กินนมผสมอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะก็คือเกิดจากส่วนผสมของนมผสมนั่นเองอันนี้ไม่ได้ถือว่าผิดปกติแต่อย่างใดนะคะขึ้นอยู่กับส่วนผสมของนมนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวขี้ม้าเขียวเข้มๆไม่มีสีแดงไม่มีเลือดปนอ่าอันนี้ยังถือว่าปกติอยู่ให้คุณแม่สังเกตอาการอย่างใกล้ชิดก่อนแล้วก็นอกจากดูเรื่องของสีอุจจาระแล้วเนี่ยแนะนำว่าดูเรื่องของจำนวนนะคะถี่ความถี่ของการขับถ่ายอุจจาระของลูกด้วยถ้าลูกมีถ่ายอุจจาระบ่อยนะคะก้นแดงดูเหนื่อยเพลียดูซึมลงอ่าถ่ายอุจจาระเป็นฟองนะคะไหลเป็นน้ำจากๆอันนี้ก็ถือว่าลูกถ่ายบ่อยผิดปกติควรที่จะพาลูกพบคุณหมอเพราะยิ่งเป็นทารกอ่อนๆนะคะทารกในช่วงแรกเกิดภูมิต้านทานยังต่ำอยู่โอกาสที่จะติดเชื้อมีได้ง่ายมากๆเลยซึ่งถ้าลูกกินนมผสมเนี่ยอาจจะเกิดจากเอ๊ะละการชงนมผสมที่ไม่ถูกต้องไหมนะคะอุปกรณ์อ่าขวดนมจุกนมต่างๆนะคะมีความสะอาดเพียงพอไหมเราก็ต้องเช็คตรงนี้ด้วยแต่ถ้าลูกกินนมแม่อย่างเดียวนมแม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกขับถ่ายออกมานะคะมีลักษณะสีแดงมีเลือดปนเอ๊ะเกิดจากอาหารที่คุณแม่รับประทานเข้าไปไหมนะหรือว่า อุจจาระออกมาเป็นสีขาวสีเทาซีดๆอันนี้อาจจะเกิดความผิดปกติของน้ำดีในตัวลูกหรือเปล่านะคะซึ่งควรที่จะพาลูกพบคุณหมอนั่นเองค่ะ